คุณผู้ชมครับ Innovative Variety ในช่วงนี้นะครับ เราพาคุณผู้ชมมาที่บ้านช่างทองสุขนะครับ ซึ่งเป็นช่างทำเครื่องดนตรีไทย ลวดลายที่นี่เขาบอกว่าแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน ซึ่งที่นี่เนี่ยช่างทองสุขเขาทำมาแล้วกว่า ห้าสิบสาม ปี เขาบอกว่าที่นี่ครับ ลวดลายโดดเด่นจริงๆ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมคือการแกะจากมือทุกชิ้นส่วนนะครับ และเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพูดคุยกับลุงทองสุขกันครับ ว่าลุงมีวิธีการทำอย่างไรให้ลวดลายออกมาสวยขนาดนี้ แล้วก็บอกว่าหลาย ๆ ที่นะครับ ก็ใช้ค้องของลุงทองสุขกันไปชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณลุงทองสุขเกิดทรงนะครับ ช่างทำคล้องหรือว่าเครื่องดนตรีไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับลุงสุขกันครับว่าคุณลุงมีวิธีกรรมวิธีการทำอย่างไรครับ สวัสดีครับลุงทองสุขครับ
อ๋อครับครับ
ลุงครับ ผมถามนิดนึงว่าอาชีพทำเครื่องวงดนตรีไทยตอนนี้เนี่ยลุงทำมากี่ปีแล้วครับ
ทั้งหมดมันห้าสิบสามแล้วมั้ง
โอ้ห้าสิบสามปีแล้ว
ก็
ทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับคุณลุง
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ครับ
แล้วตอนนั้นลุงมีจุดเริ่มต้นที่เข้ามาทำเครื่องวงดนตรีไทยได้ยังไงครับ
มันเรียนมาจากครูจอม
อืม
ครูจอมแล้วก็แล้วเราก็มานั่นตัวเองให้นั่นเรียนว่าเขาได้ไหมพอเป็นก็มาสร้างตัวเอง
อืม ครับ
เขียนเองหมดทั้งหมด
อืม ก็คือไปเรียนกับครูจอมมา
ครูจอมมาก่อน
ตอนนั้นที่เราไปเรียนอ่ะ เราเรียนทำอะไรครับลุงเครื่องอะไรตอนนั้น
ก็มาเขียนมาอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือเรียนพวกเขียนแบบลายไทยอะไรก่อน
พวกเขียนก่อนแล้วก็มาแกะ
อ๋อ
แล้วเรามาเขียนลายไทยเอง
ครับ และจุดเด่นของฆ้องวงของช่างทองสุขเนี่ย อะไรคือจุดเด่นของฆ้องวงที่นี่ครับลุง
ข้างวงก็หน้า
อ่า
สำคัญ
ครับ
แล้วก็วงสำคัญ
อืม
เท่านั้นแหละ
ครับ
แต่ส่วนกงอีกอย่างนะส่วนกงอีกอย่างพอเล็งนี่ต้องให้กงเป๊ะ
อืม อืม ก็คือจุดเด่นของเราอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยตอนนี้ก็คือพวกลวดลาย ใช่ไหมครับ
ตัวลายจะเป็นลายไทย
อ่า
ลายพุตานก็ทำได้
อืม
ลายพุตานเป็นลายไทยผมจะเขียนเองหมด
อ่า
เขียนเองหมด
แล้วฆ้องวงของของเราเนี่ยครับ มีของที่เป็นเครื่องดนตรีไทยของเราเนี่ยมีกี่ประเภทครับลุง
โอ้มันทั่วไปหมด
อ่า
ทั่วทุกจังหวัด
แล้วตอนนี้ของลุงเนี่ยทำทำอะไรบ้างครับ นอกจากฆ้องวงแล้วที่เป็นหลักๆเนี่ยตอนนี้ของเราทำอะไรบ้างที่เป็นเครื่องดนตรีไทย
ก็มีพวกเปิงมาง
อืม
ก็กระจังมง
อ่า
แล้วก็พวกกองพวกอะไรเนี่ยกองทัด
อืม ก็คือ
แกะทั้งหมด
ก็คือเรียกว่าที่เป็นเครื่องดนตรีไทยเราทำหมดเลย
ได้ทำทั้งหมด
อืม อย่างนี้เนี่ย คล้องวงต่างๆเนี่ยครับเราใช้วัสดุอะไรในการทำครับลุง
ใช้ไม้ไม้กระปู
อืมของลุงนี่ใช้ไม้อะไรบ้าง
ไม้สักก็ใช้ไม้กระปูก็ใช้
อืม
ถ้าเขาไม่สู้ราคาก็เอาไม้กระปู
อ๋อ
มันจะถูกหน่อย
อ๋อราคามันจะต่างกันอยู่ที่ไม้
ต่างกันต่างกันไม้ไม้สักแพง
ครับ อ๋อ
แพง
ข้อถ้าเป็นไม้ไม้กำปูนอ่ะอยู่ที่ใบหนึ่งประมาณราคาเท่าไหร่
ก็ประมาณสองหมื่น
สองหมื่น
ปิดทองด้วยนะ
อ่า
สองหมื่น
แล้วถ้าเป็นไม้สักล่ะครับ
ไม้สักประมาณห้าหมื่น
อ๋อห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อย่างนี้วิธีกรรมวิธีการทำเนี่ยมันมีต้องเริ่มต้นในการทำยังไงลุง
ก็ต้องมาปรับไม้ไง
อืม
ไม้สี่เหลี่ยมงั้นนะมาปรับ
อ่าสมมุติว่าเราได้ไม้มาเป็นท่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
เป็นท่อน แล้วมาถากหัวถากหาง
อ๋อ
หัวหางแล้วก็ประกอบ
อืม
ประกอบเป็นวง
อย่างนี้อย่างที่เห็นเนี่ยวงหนึ่งเนี่ยครับเราใช้ไม้ท่อนเดียวเลยไหมครับลุง
สามท่อนสามท่อน
อ๋อสามท่อนแล้วก็มาต่อต่อกัน
สามท่อน ยาวยาวท่อนเนื้อท่อนสั้นสองท่อน
อ่าต่อเป็นหัวเป็นท้าย
อืม ต่อไปหัวหาง
อืมและในเรื่องของลายบ้างครับลุงมันมีทั้งหมดกี่ลวดลายที่ลุงทำอยู่ตอนนี้
โอ้มันเยอะสุดแท้แต่เจ้าของจะเอายังไง
อืม
นี่ลายของที่ผมเนี่ยมันจะแลมน
แลมน
แลมนเนี่ยอย่างเงี้ยจะมนอย่างเงี้ยนี่แลปาด
อ่า ที่เห็นนี้มันคือมันจะนูน
อย่างนี้แลปาด
แลปาดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ แลมนจะหลบข้างๆ
อืม และอย่างหลักสำคัญเลยครับลุงในการที่เราจะทำฆ้องวงออกมาลูกหนึ่งอะเราต้องยึดหลักอะไรในการทำ
ให้ประณีตไงให้ดี
อืม
เราไม่ช่วยอย่างเดียวเนี่ยก็ใช้ได้
อ่า แล้วตอนนี้เนี่ย ฆ้องวงอ่ะถือว่าก็เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักอะครับลุงอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขาจะอยากที่จะเรียนรู้หรือว่าอยากที่จะมาดูฆ้องวงของเราเนี่ยครับ ลุงสามารถให้เขาดูได้ไหมครับ
ได้ ได้
ก็มาสอนได้
แต่ไม่ค่อยนั่นในนี้ไม่ค่อยสอนใคร
อืมก็คือต้องอยู่ที่ความชอบเขาด้วยใช่ไหม
คนเราอายุมันเยอะ ต้องความชอบ
อืมลุงครับแล้วอย่างนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราอะครับ มันเป็นลูกค้ามาจากที่ไหนบ้างที่มาดูมาสั่งฆ้องวงเรา
มันทั่วทุกจังหวัดนะ ทุกจังหวัด อยุธยาปทุมนี่เยอะ
อืม
กรุงเทพ มันทั่วทุกที่
อ่า ลุงครับแล้วที่นี่เนี่ยของช่างทองสุขเนี่ยเราทำทุกส่วนเลยไหมครับของที่เป็นเครื่องดนตรีไทยหรือว่าเราทำแค่ตัวตัววงอย่างเดียว
ตัววง ทั้งหมดเนี่ย
ก็คือทั้งหมดทำทั้งตัววงด้วยทั้ง
มันต้อง มันต้องตัววงทั้งหมด
ตัวฆ้องด้วยใช่ไหมครับ
เสร็จเรียบร้อย
อ่าแล้วก็ปิดทองให้เขาด้วย
ปิดทองด้วย
ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยก่อนที่เราจะนำไปใช้ในเครื่องดนตรีไทยเราจะต้องมีการไหว้ครูด้วยหรืออะไรด้วยอย่างเงี้ยเราเรามีกรรมวิธีการทำตรงนี้ด้วยไหมครับ
พอเดือนเก้าผมจะไหว้ที
อืมก็มีการมีการไหว้ครู
เดือนเก้านะ ปีจะไหว้หนหนึ่ง
มีการไหว้ครูทุกเดือนเก้าใช่ไหมครับ
ครับครับทุกเดือนเก้า
อืมอย่างนี้เนี่ยการขนส่ง เราสมมติว่าลูกค้ามาสั่งกับเราอย่างเงี้ยครับ เรามีการขนส่งให้กับลูกค้ายังไงบ้าง
ไม่ได้ส่งเขามาเอากับบ้าน
เอาก็คือเขามารับของเราที่บ้านเลย
มารับที่นี่เลย
อืม ส่วนใหญ่ลูกค้าพอได้เห็นฝีมือของเราที่ทำเสร็จแล้วน่ะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับลุง
เขาก็ชอบเนี่ย
อืม
เขาก็มาทำอีก
อืม
ไปทำทำไปแล้วก็ทำอีก
ครับ
มาต่อ
อืมเขามีการพูดต่อกันไปว่ายังไงบ้าง
ก็ต่อต่อไปเรื่อย
อืม
ก็จากลายของเราเนี่ยจะต่อไปเรื่อย ของเรานะ
อืม ครับ
ทีนี้มันก็แพร่ไปเรื่อย
อืม
คนก็มากัน
ครับแล้วอย่างเครื่องไม้เครื่องมือที่เห็นอย่างเงี้ยครับที่เป็นเป็นตัวนี้จะเป็นที่พวกที่แกะใช่ไหมครับลุง
แกะ
อย่างนี้เราเราแปลเครื่องมือมาจากที่ไหนอะครับ
ตีมาจากอยุธยา
อ๋อก็คือเราต้องสั่งตีเฉพาะพิเศษ
ต้องสั่งต้องสั่งตีเฉพาะเราจะ
ก็คือถ้าตามร้านทั่วไปมันจะไม่มีขายเหรอครับ
ไม่มีเราต้องทำแบบไปให้เขา
อ๋อคือแบบ
เนี่ย ทำแบบวงแค่ไหนเราก็ทำไป เนี่ยตอกไปเงี้ยเราก็ไปทำตามลูก
อืม แบบมันก็จะมีเป็นต้นต้น
เนี่ยมันมันโค้งเงี้ย
ของมันอยู่แล้ว
ต้องทำตามแบบ
อ๋อก็คือมีมีที่สั่งทำอืมแล้วพวกตัวตัวตัวคล้องล่ะครับตัวมงอย่างเงี้ยเราเราไปรับซื้อจากที่ไหนมา
มันมันเดี๋ยวจะไม่เข้ากับลายไง ตัวมงไปซื้อนู่นบัญญีไลมี
อืม
บัญญีไลเกสรเนี่ยมี
อืมก็คือเราเราทำตัวตัววงแล้วก็เอาตัวมงมาใส่อีกทีหนึ่ง
ตัววงอย่างเดียว มาใส่ที
อ๋อ และในส่วนของการปิดทองอะครับลุง เรามีกรรมวิธีการทำยังไงบ้างเนี่ย
ปิดทอง ผมจะนั่นถ้านั่นผมจะไปจ้างเขาปิด
อืม
ถ้าไม่นั่นนะไม่ทัน
อ่า
นี่งานมันเยอะปิดไม่ทันเลย
อย่างนี้เนี่ยเรามีลูกค้าสั่งมาตลอดทั้งปีไหมครับลุงอย่างเงี้ย
มีแต่มีตลอด พอสิ้นปีก็อีกปีเต็ม
อ่า
อืมก็ไปปีเนี้ยก็ หกศูนย์เต็มอีก
อืม
เนี่ยเต็มไปยันปี
อืม
ปีหน้า
ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องดนตรีไทยก็ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่
อ่ายังนิยม
อืม แล้วอย่างนี้ตอนนี้จนถึงขนาดนี้ลุงทำมาประมาณห้าสิบสามปีแล้วเนี่ยในการทำของเราเนี่ยมันเคยเกิดปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่เคยเกิดนะมีแต่คนชอบ
อืม
ใครเขาเอายังไงเราก็ทำได้เนี่ย
อืม
ทำให้เขา
อย่างนี้แล้วเรายึดหลักยังไงครับลุงในการที่จะทำ
ก็
ของส่งให้กับลูกค้า
ทำให้เรียบร้อย อย่าให้มันนั่นอย่าช่วยอย่างเดียวเนี่ยก็ไปได้
อืม ครับ
แต่จะเรียกให้แพงอย่างเงี้ย
อ่า
ก็พอไปได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็ใช้ได้
ก็คือยึดหลักว่างานต้องดีออก้มาสวยห้ามชุ่ย
ต องดี ห้ามช่วย
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
อืม ลุงครับลายที่เรากำลังแกะลุงแกะอยู่ตอนนี้คือลายอะไรอะครับ
ลายไทย
อืม
ลายไทย
ลายไทยอันนี้มันเป็นดอกอะไรอะลุง ที่มันเป็นดอกๆเนี้ยมันคืออะไรเปลวไฟเหมือนเปลวไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เปลวเปลวไฟไงเลื้อยไปตามเนี้ย
อืม
เลื้อยไปสุดท้ายเราจะออก
อืมผมเห็นว่าก่อนที่จะแกะมันมีต้องมีการวาดลายลงไปด้วยกระดาษอะไรอะครับ
ก็ได้ข่าว
อืม
มีที่ออกไว้เยอะแยะแบบ อยู่ใต้ตู้นะ
อืม อืม เดี๋ยวให้ลุงแกะให้ดูนิดนึงว่ามันจะต้องทำยังไงบ้าง
ก็แลหัวก่อน
อืม คือเราต้องแกะด้วยจากมือทุกส่วนเลยใช่ไหมครับลุง
ต้องมือทุกส่วน
อืม อ๋อเครื่องมือในแต่ละโค้งในแต่ละดอกอะไรเงี้ยมันต้องใช้เบอร์ที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับ
จะไม่เหมือนกัน
อย่างชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะต้องใช้ใบหนึ่งมันใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่ลุง อย่าง
เนี่ย
วงหนึ่งเงี้ยระยะเวลาในการทำอ่ะ
เราก็เป็นเดือน
เป็นเดือน
เดือนฝ่าเดือนฝ่า
อ๋อเดือนกว่าอ่า
ตั้งเริ่มต้นเลยนะ ตั้งเริ่มต้น
ก็คือตั้งแต่ต่อไม้เลื่อยไปเลยใช่ไหมไปจนถึงนู่นอ่ะปิดทองเสร็จอะไรเสร็จใส่มงก็เดือนกว่าๆเนาะตีไป
ใช่ใช่ เดือนละฝ่าเดือนละฝ่าวง
อืม
เนี่ยก็ทำเงี้ย ซีลมันจะนำเราเอง
อืม ลุงระหว่างไม้กำโปงกับไม้สักเนี่ยความเวลามาเอามาแกะแล้วว่าความยากง่ายของไม้อะไรมันแกะยากกว่ากัน
ไม่สักง่ายฝ่า
เอาไม้สักง่ายกว่า
ง่ายฝ่านี่มันเหนียว
อืม
ไม่ค่อยบิน ไม่สักต้องระวัง
แต่อย่างว่าไม้ถ้ามันแกะไปแล้วถ้ามันเสียมันก็คือเสียเลยใช่ไหมมันเราก็ต้องมาต่อลายใหม่
ไม่เสียก็ไม่เป็นไร มันนั่นได้ต่อได้
อืม
มีไม้ เนี่ยก็แกะไปอย่างนี้เลย
แล้วขนาดขนาดที่ลุงทำนี่ก็คือเป็นขนาดมาตรฐานวงดนตรีไทยทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
เพราะ ใช่ใช่บางทีก็ลายพุตานก็มีเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไปบ้านชาวลิตเยอะ
อืม อันนี้เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็เอามาประกอบใส่กันใช่ไหมลุง
เป็นโขนไง
อืม
พอติดประกอบนี่ก็เอาโขนใส่
อืม
เนี่ยพอแลเสร็จเดี๋ยวก็มน
อืม
มนข้างเนี่ยนะ มนข้างๆหลบ ก็ใช้ได้
อันนี้จะเป็นส่วนไหนอะครับของค้องเนี่ย
ทีนี้มันนั่นไงล้างเหล็ก
อ๋อรางเหล็กข้างหน้าใช่ไหมลุง
คอคล้องมันจะนี่
อ่า
ล้างเหล็กล้างอนาถไง
อ๋อ
ล้างเหล็กล้างอนาถ
เหมือนหน้าไม้โปงลางอย่างนี้ใช่ไหมลุงเออเปิงมางเออ
อ่านี่เปิงนี่เปิงมัง เนี่ยมันจะเสร็จไปแบบเนี้ย
อ๋อ
ปิดทองได้
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
รอปิดทอง
เจ้าของมาเอาไง
อืม
ข้างในก็เสร็จแล้วนะเอามาตั้งไว้เนี่ยกระจัง มี
แล้วเดี๋ยวในส่วนนี้เราจะแกะเป็นอะไรต่อไปครับที่เป็นวงตรงนู้น
ทีนี้เป็นนี่ของโรงเรียนราชภัฏ
ก็คือจะใส่เป็นตราตรามหาลัยเขาใช่ไหม
กาใส่กา การกาจะนูนขึ้นมา
อืม
โรงเรียนราชภัฏพระนคร
อืม ลุงแล้วอย่างนี้ ฝากถึงเยาวชนนิดนึงสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ให้เขาหันมาอนุรักษ์ดนตรีไทยอย่างเงี้ยครับ
ก็ขอให้ทำ อย่าช่วย
อืม
คล้ายๆว่า ทำให้ดีอย่างเดียว
ครับ
เราก็ไปรอด
อืม
เท่านั้นแหละ
แล้วส่วนตัวลุงเองจนถึงทุกวันนี้ที่เราหันมาทำการต่อกลองหรือว่าเครื่องดนตรีไทยนะครับลุงได้อะไรบ้าง
มันก็เราก็สบายนะไม่เดือดร้อน
อืม
แม่ก็อยู่ไปวัดสอนลูก
อืม อ่าพูดถึงการสอนหน่อยตอนนี้มีคนสืบทอด ศิลปะตรงนี้หรือยังภูมิปัญญาตรงนี้หรือยัง
ก็มีลูกชายไปทำอยู่ตรงโน้นคน
อืม
ลูกชาย
ครับก็คือลูกๆตอนนี้ทั้งหมดก็คือมี
อืม ก็อยู่ที่นี่
มีมีวิชาการต่อคล้องแล้ว
มาตอกทั้งหมดทำได้ทั้งหมด
อ่า
ทำเก่ง
อืมแล้วอย่างสมมติคนที่สนใจล่ะครับอยากจะเดินทางมาที่นี่เดินทางมาได้ที่ไหนครับลุง
ก็มาดูได้ที่อะไรคือแล้วก็
อำเภอเสนา
อำเภอเสนา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ตำบลมารวิชัย
มารวิชัยนะครับตำบลมารวิชัยอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับและสำหรับเบอร์โทรนะครับคุณผู้ชมติดต่อกับลุงได้เลยนะครับที่เบอร์
ครับ เสนาจังหวัดอยุธยา
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า นะครับ
อืม
เดี๋ยว ต่อช่วงต่อไปเนี่ยให้ลุงสอนวิธีการแกะนิดนึงแล้วก็การขึ้นลายอะไรอย่างนี้นะครับว่ามันมีวิธีการทำยังไงนะครับครับคุณผู้ชมแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปะนะครับของภูมิปัญญาชาวบ้านในการแกะเครื่องดนตรีไทยหรือว่าของวงของคุณลุงทองสุขนั่นเองยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงทองสุขนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับอืม
หลังเลิกเรียน คุณชวนเพื่อนไปทำอะไร
ชวนเพื่อนมาแว้น ใส่หมวกกันน็อก ออน
แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย นงยาว สอนเพชร วรยุทธ์ ชักกระเดว ออนอนง เพื่อนไม่ได้โชคดีอย่างคุณ